สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิววิธีการใช้เครื่องเลื่อยสายพาน ยี่ห้อฮีโร่รุ่น HR แปดหนึ่งสอง ซี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผลิตในประเทศไทยนะ ทางโรงงานเราเป็นผู้ผลิตเองนะครับ ก็จะมารีวิววิธีการใช้แบบค่อนข้างละเอียดกันสักนิดนึงนะฮะ ขั้นแรกเนี่ย หลังจากที่ได้รับตัวเครื่องไปแล้วเนี่ย ลูกค้าผู้ใช้ควรจะทำการเทสเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าใบเลื่อยเนี่ยหมุนถูกทางหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น รุ่นมอเตอร์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะฮะก็ตามนะ โดยที่ ที่หน้าเครื่องเนี่ย จะมีทิศทางการวิ่งของใบเลื่อยบอกอยู่นะ ลูกศรให้วิ่งไปทางด้านนี้นะครับ นี่ ที่ตัวที่มา test เนี่ยจะเป็นรุ่นใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก และเปิดเครื่องดูนะครับ นี่นะฮะ ใบเลื่อยวิ่งตามลูกศรถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าใบเลื่อยวิ่งผิดเนี่ยวิ่งย้อนไปอีกทางหนึ่งเนี่ย วิธีแก้ไขก็คือสลับ ถ้าเป็นรุ่น สองร้อยยี่สิบ นะครับ สลับสายไฟที่ออกจากมาออกมาจากตัวมอเตอร์นะฮะก็จะมีวิธีการสลับบอกอยู่ตามนี้นะฮะซึ่งแต่ละยี่ห้อจะ วิธีสลับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูที่มอเตอร์อีกทีหนึ่ง ส่วนรุ่น สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ย ก็ใช้สลับสายไฟที่ต่อเข้าเบรกเกอร์ได้เลยนะครับ วิธีการต่อถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามกันอีกทีได้นะครับ แล้วก็ หลังจากที่มอเตอร์เช็คใบเลื่อยวิ่งถูกทางแล้วนะ ต่อไปเป็นการเตรียมน้ำหล่อเย็นนะ ตัวนี้จำเป็นต้องใช้น้ำหล่อเย็นนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของใบเลื่อยนะ ตัดได้ดีขึ้นนะ มีถังน้ำอยู่ข้างใต้เครื่องอยู่ทางด้านหลังนะ วิธีเติมเนี่ยอาจจะเอาถังน้ำออกมาก็ได้ นะ และเทลงไปในถังนะครับ ปริมาณก็สักสามส่วนสี่ของถังนะครับ ไม่ต้องเต็มไม่ต้องเต็มถัง เพราะเดี๋ยวมันจะล้นนะ หรือว่าอาจจะเทลงในถาดตรงนี้เลยก็ได้นะ แล้วน้ำมันจะไหลลงไปในช่องที่มีตะแกรงตรงนั้นเอง แต่เทตรงนี้อาจจะต้องค่อยๆระวังน้ำกระชอกกระเด็นออกมานะครับ หลังจากเติมแล้วก็ ปิดฝาดันกลับเข้าไปนะครับ จากนั้นเปิดเครื่อง นะ ดูความแรงของน้ำนะครับ ความแรงของน้ำปรับได้ที่ก๊อกที่อยู่ด้านหลังเนี้ยที่ตัวปั๊มน้ำนะครับ นะปรับแรงเบาตามความต้องการนะ ก็ตามหลักจริงๆก็แค่ให้พอน้ำเลี้ยงใบเลื่อยไปแค่ก็พอนะเปิดแรงมากน้ำมันก็จะกระเด็นออก นะ โอเค จากนั้น ในชุดจะมีเหล็กตัวตั้งระยะนะครับตัวนี้นะฮะ จะมีแยกชิ้นไปนะฮะ เป็นตัวตั้งระยะคือใส่ตรงนี้เพื่อตั้งระยะความยาวของเหล็กนะกรณีที่ตัดความยาว ซ้ำๆกันหลายๆท่อนนะก็ใช้การตั้งระยะวัดจากใบเลื่อยมานะแล้วก็ใช้การดันเหล็กชนชนเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ล็อกปากกาตัดได้ไม่ต้องมานั่งวัดทุกท่อนนะแต่กรณีที่ตัด หลายขนาดไม่เท่ากันก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะ ก็อาจจะใส่ไว้นะแต่ว่า หันไปทางอื่นนะไม่ได้ใช้งานหรือว่าออกเลยก็ได้แล้วแต่คนใช้นะครับ ต่อมาก็เป็นวิธีการตัดนะครับ เริ่มแรกยกคันเลื่อยอ่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก่อนเริ่มแรก ใช้งานครั้งแรก ที่ตัวไฮดรอลิกด้านหลังนะตัวนี้ จะมีวาล์วสำหรับเปิดปิดเลยนะ เปิดปิดเพื่อไม่ให้คันเลื่อยลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหมุนปรับลงช้าเร็วนะ ยกตัวอย่างเปิดนี่นะเปิดวาล์วขึ้น แล้วเราหมุนเปิดนะคันเลื่อยก็จะลงมานะช้าเร็วก็อยู่ที่เราหมุนปรับมือโน่นนี้นะ นะเริ่มแรกใช้งานทีแรกเนี่ยปิดทั้งสองตัวเลย ตัวนี้โยกขึ้นมาเพื่อปิดนะแล้วก็วาล์วตัวนี้หมุนลงให้สุดเพื่อปิด เพราะว่าความเร็วในการตัดเริ่มแรกเราอาจจะยังไม่รู้ว่า ต้องเปิดไปที่เท่าไหร่นะ จากนั้นยกคันเลื่อยขึ้น กะ กะให้ความสูงพ้นจากชิ้นงานพอนะ จากนั้นก็ใส่เหล็กเข้ามา วัดระยะตามต้องการนะวัดความยาวตามต้องการ วิธีวัดเนี่ย กรณีที่ ใบเลื่อยอยู่ห่างจากเหล็กตัวนี้มากนะ เครื่องของเราออกแบบมาให้สามารถที่จะ กดคันเลื่อยลงได้เลย นะเปิดวาล์วขึ้นแล้วกดลงมาเพื่อใกล้ชิ้นงานนะ จากนั้นก็ล็อกวาล์ว อ่านี้ใกล้ชิ้นงานเสร็จเราก็สามารถวัดระยะได้แล้วว่าเราจะตัดเท่าไหร่นะจากหน้าใบเลื่อยมาถึงปลายชิ้นงานนะ ตั้งถอยไปนะ ไม่ต้องเยอะหรอกอ่า โอเคพอได้ที่แล้วจากนั้น ตัวแขนประคองตัวนี้นะฮะ เป็นตัวแขนบังคับใบเลื่อยประคองใบเลื่อยเพื่อให้ใบเลื่อยนะตัดตรงนะ เราเลื่อนให้ใกล้ชิ้นงานมากที่สุด นะ สุดละ ตัวนี้เนี่ยทั้งซ้ายและขวาสามารถปรับเข้าออกได้ตามขนาดชิ้นงานนะเราตั้งเข้ามาให้สุดหรือว่าให้ใกล้ชิ้นงานมากที่สุดเพื่อความตรงของใบเลื่อยรอยตัดแล้วก็ช่วยยืดอายุของใบเลื่อยได้นะป้องกันใบเลื่อยมันพลิกดิ้นไปดิ้นมานะ จากนั้น เราก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็เปิดวาล์วก่อน นะ จากนั้นเราเปิดหมุน ปรับความเร็วให้คันเลื่อยลงมานะ ค่อยๆเปิดทีละน้อยนะ ระวังแรงเกินไปแล้วใบเลื่อยจะมากระแทกกับเหล็กเสียหายได้นะครับ เนี่ย พอเริ่มกินชิ้นงานก็เราก็สังเกตดูอีกทีหนึ่ง นะ เวลากินชิ้นงานเนี่ย สังเกตว่ามันมีการสั่นสะเทือนมีเสียงดังอะไรหรือไม่นะผิดไปจาก ผิดไปจากการเปิดเครื่องเปล่านะ ถ้ามีการสั่นสะเทือนมีเสียงดังมากแสดงว่าไฮดรอลิกเราลงเร็วเกินไปเราปรับให้ช้าลงนะครับ ให้มันกินนิ่มๆแบบตามในคลิปนะ ประมาณนี้ น้ำหล่อเย็นก็เปิดให้อย่างเช่นตัวอย่างตามคลิปนะให้มันไหลไปเลี้ยงใบเลื่อยเพื่อหล่อลื่นอ่าเพื่อหล่อความร้อนแค่นั้นพอถ้าเปิดแรงมากนะมันก็จะกระเด็นออกมานะมันก็จะเลอะ แล้วก็สังเกตนิดนึงด้านทางด้านด้านด้านนี้จะมีแปรงลูกกลิ้งเป็นแปรงปัดขี้เลื่อยนะครับ ก็สังเกตให้มันปัดขี้เลื่อยออกจากใบเลื่อยนะ ใบเลื่อยขี้เลื่อยที่ติดอยู่ที่ใบเลื่อยมันจะช่วยปัดออกมา ทีนี้ก็รอจนมันตัดเสร็จนะแล้วพอตัดเสร็จเครื่องก็จะหยุดทำงานเอง โอเคตัดขาดปั๊บ เนี่ยเครื่องก็หยุดทำงานเองจากนั้น เราก็ปิดวาล์วไฮดรอลิกก่อน นะ ปิดวาล์วไฮดรอลิกแล้วก็ยกคันเลื่อยขึ้นพอพ้นชิ้นงานพอนะฮะ จากนั้นก็คลายใส่ชิ้นงานส่งต่อเข้ามาได้เลย นะ แล้วก็วิธีการเดิมคือถ้าถ้าคันเลื่อยอยู่สูงเกินไปเนี่ยเราสามารถที่จะ กดลงได้เลยนะฮะ เปิดวาล์วแล้วกดลงได้เลยนะไม่ต้องมานั่งรอให้คันเลื่อยลงมาช้าๆเพื่อมากินชิ้นงานอันนั้นเสียเวลานะ แล้วตัวนี้เราเป็นการแก้ไขขึ้นมา จากนั้น ต่อไปก็เรื่องของการปรับรอบความเร็วนะครับ ตัวนี้ ปรับรอบเครื่องที่ร่องสายพานมอเตอร์นะ อยู่ทางด้านข้างของเครื่องนะทางด้านมอเตอร์ เปิดฝาออกมานะ ตัวนี้ จะปรับความเร็วได้สี่ speed นะครับปรับโดยร่องสายพานสี่ speed ความเร็วก็ดูตามป้ายเพจที่หน้าเครื่องได้นะ เวลาปรับก็ ที่ด้านใต้มอเตอร์นะจะมีน็อตตั้งนี่สองตัวนี้เป็นตัวตั้งตั้งตึงสายพาน เราก็หย่อนสายพานลงก่อนเพื่อที่จะย้ายร่องนะ ย้ายความเร็วร่องย้ายร่องสายพานจากนั้นค่อยมาตั้งตึงอีกทีหนึ่งนะ ความตึงก็ตึงแค่พอประมาณ นะอย่าตึงเปี้ยเกินไปนะก็จะไม่ดี เบอร์สิบเจ็ดกับสิบเก้า นี่นะปิดฝาล็อกกลับ จากนั้นก็เดี๋ยวจะดูวิธีการหันตัดองศานะครับ การหันตัดองศาเนี่ย ฝั่งนี้เราเลื่อนออกจนสุดก่อน เลื่อนออก นะเลื่อนออกจนสุด อ่ะยกขึ้นเลยขึ้นก่อน ยกขึ้นเลยอ่ะ จากนั้นเนี่ยที่ปากกาจับชิ้นงานเนี่ยจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับมีนี่หนึ่งสองฝั่งนี้สามสี่นะ โดยที่ จะมีสเกล องศาบอกอยู่ด้านข้างนี้นะ ใช้หน้าปากกาตัวนี้เนี่ย เล็งกับสเกลขีดได้เลยนะ โดยที่สังเกตก่อนที่เราจะหันตามองศาเนี่ยสังเกตนิดนึงคือรูน็อตที่ยึดเนี่ยจะมีทั้งหมดสามรูนะ จะมีหนึ่งสองอันนี้เห็นเห็นอยู่นิดนึงรูที่สองแล้วก็รูที่สามนะก่อนจะหันตามองศาเนี่ยต้องดูย้ายรูน็อตตัวนี้มาอยู่ที่รูที่สามก่อนนะ จากนั้นก็คลายหลวมนะ คลายแค่พอหลวมให้มันหันได้นะ ทั้งน็อตทั้งสี่ตัวเลย จากนั้นตัวนี้ เราก็เลื่อนองศามาตามที่ต้องการนะ ถ้าสามสิบองศาเนี่ยก็ใช้เล็งนี่ เล็งกับขีด นี่นะถ้าสี่สิบห้า ก็เลื่อนตัวนี้ นี่นะสี่สิบห้าจะขีดสุดท้าย ตัวนี้นะ จากนั้นก็ล็อก ล็อกฝั่งตัวยาวก่อนนะฝั่งนี้ก่อน แล้วฝั่งตัวนี้เนี่ย เราก็เลื่อนเข้ามาประกบ ใช้ประกบเอาก็ได้นะอย่างนี้ ประกบเบาๆพอแล้วค่อยล็อกตามนะ โอเค จากนั้นก็ตัดชิ้นงานได้เลยนะครับ นี่ตามนี้วิธีหันองศานะ ก็จะอยู่ในรูปนี้นะ อย่างนี้นะครับ การหันองศา ส่วนการหันกลับตัดตรงปกติก็เหมือนเดิมวิธีเดิมนะไขหลวมแล้วก็หันกลับไปเหมือนเดิมนะ โอเคจากก็วิธีการใช้เครื่อง ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว วิธีการเปลี่ยนไปเรื่อยก็ดูคลิปต่อไปนะครับโอเคขอบคุณครับ